สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
อ่าแนะนำตั
ะพวก
ะ
วหน่อยสองสาว
อ่าได้แล้วค่ะก็ไปแนะนำรวมกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรานักแสดงจากต้องรักมหาสมุทร
ต้องรักมหาสมุทร Love Sea The Series ค่ะ
Love Sea The Series ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะชัญญานะคะ รับบทเป็นวีวีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอย่าอรพันธ์นะคะ รับบทเป็นไข่มุกค่ะ
อ่าเมื่อกี้เราได้ดู official teaser เราเป็นยังไงบ้าง
ดีมาก ดีมากแบบ
ใช่ค่ะ เกินคาดมากๆ
มีคนน้ำตาคลอนะ มีคนแบบแอบไปร้องไห้หลังเวทีว่าแบบเออมันมันดีกว่าแบบ คือเรารู้ว่าแบบทุกคนทุ่มเทอยู่แล้วแล้วพอได้มาเห็นเป็นแบบตัว
ใช่
trailer แบบประทับใจมากๆสวยมาก
สมกับที่แบบว่าเหน็ดเหนื่อยกันมายาวนานหรือเปล่า
ใช่
ใช่ค่ะ
จริงๆสมสมกับที่ทุกคนแบบทุ่มเทกับงานชิ้นนี้มากจริง
มาก ๆ ค่ะ
อ่าแล้วเป็นไงพอจากวันนั้นจากวันบวงสรวงจนวันนี้มาถึงวันแถลงข่าวอยู่ด้วยกันมาก็ระยะเวลาหนึ่งเป็นยังไงบ้างการทำงานร่วมกันของคู่นี้ไหนบอกพี่หน่อยสิ
ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณค่ะ ที่แบบว่าได้เจอพี่ชัญญ่าแล้วก็ได้มาเป็น partner กันในเรื่องนี้ รู้สึกว่าตั้งแต่วันแรกเลยที่เราได้ร่วมงานกันทำเวิร์กช็อปกัน แล้วก็ได้เนี่ยค่ะถ่ายจนปิดกองแล้วอะรู้สึกว่าความสนิทมันมากขึ้นอืมใช่แล้วก็รู้สึกว่าเราแบบรู้ใจกันมากขึ้น
ๆอืมใช่ ใช่
<chuckles> ก็ขอบคุณมากค่ะที่แบบว่าสู้ไปกับหนู
อืม
ใช่
สัญญาเป็นยังไงบ้าง
ก็ตั้งแต่เวิร์กช็อปตั้งแต่บวงสรวงตั้งแต่ casting ด้วยซ้ำ
อืม
แบบเหมือนผ่านอะไรมาหลายอย่างด้วยกันมากๆแบบ
ค่ะ
อย่างที่น้องบอกก็คือเหมือนรู้ใจกันมากขึ้น รู้จังหวะ รู้ว่าตอนนี้น้องเหนื่อยตอนนี้พี่เหนื่อยแล้วมันก็จะแบบเหมือนให้เวลาให้กำลังใจกันและกันถูก ใช่แบบดีใจมากๆที่แบบได้เอย่ามาเป็น partner แบบ ถือว่ามันลงตัวมาก
ใช่เพราะว่าเห็นแบบว่าจากล่าสุดที่ไปออกอีเวนต์ก็ดูแบบว่าพวกคุณดูแบบว่าคลิกกันมากขึ้น
ใช่ ใช
มีความแบบหันซ้ายหันขวาพร้อมกันโดยไม่ต้องแบบว่าเหมือนเราแบบว่าผูกติดกันแล้วหรือเปล่า
่ ใช่ คือมันจะหันไปมองแล้วแบบรู้เลย
ใช่ เราก็จะรู้แล้วว่า อ่า
ใช
ณ moment นี้แบบหมายความว่ายังไง
่ อืมและหลายคนก็จะสังเกตว่ามันจะมีบาง moment ที่หันไปมองแล้วก็เหมือนรู้ใจแล้วก็จะหลุดขำทั้งคู่เลย <laughs>
ใช่ค่ะ <chuckles>
เห็นว่าแบบเวลาว่างๆเราก็แอบเห็นแบบสองสาวมาใช้เวลาแบบ spend time ร่วมกันด้วย
อ่าใช่ก็จะมีเชิญชวนกันไปเที่ยวบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่น้องอยากไปแบบน้องชอบแบบน้องชิบะอะไรก็จะมีชวนไปแบบคาเฟ่ชิบะอะไรอย่างงี้ใช่
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ อา คาเฟ ใช่ แล้วถ้ามีโอกาสก็คือเดี๋ยวจะได้ไปกันหลาย ๆที่ค่ะ
ใช่
คิดว่าน่าจะได้ไปด้วยกันหลายที่เลย
ใช่ยังเหลืออีกแบบหลายอย่างที่เราจะไปด้วยกัน
ใช
ด้วยใช่
่
อ่าก็เป็นไงพอแบบว่าจากวันนั้นเรารู้สึกว่าเราได้เรียนรู้อะไรกันเพิ่มเติมบ้าง
ในส่วนของ
ในชีวิตจริงของเราคู่
ชีวิตจริง
จากนะวันที่คุณต้องรู้ว่าอุ๊ยอันนี้คือเราต้องมาทำงานร่วมกันแล้ว
อ๋อ
ค่ะ
รู้สึกว่าอะไรที่เราเรียนรู้เพิ่มเติมจากแบบว่าหมายถึงว่าชัญญารู้สึกว่าอะไรที่เอ่อเอย่าไม่ได้เป็นอย่างที่เราแบบคิดไว้อะไรอย่างงี้
อ
อ๋
อะไรที่แบบมันเซอร์ไพรส์
ืม
อ
เรา
ก่อน
จริงๆอะภาพแรกที่เห็นน้องคือรู้ว่าน้องเป็นคนแบบใจดีและสดใส ใช่ ซึ่งพอได้อยู่จริงๆอะมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ น้องจะมีความแบบเป็นแบบ my sunshine อะจะมีความสดใสแค่หันไปมอง
ดูเป็นเด็กซนๆตลอดเวลา
ใช่ มีความซนๆ มีความน่ารักของน้องอะไรอย่างเงี้ย พอหันไปน้องก็จะแบบอยู่นิ่งๆของน้องแต่น้องก็จะยิ้มอ่ะเราเห็นแค่ภาพนั้นก็ยิ้มไปด้วยแล้วอืม
ค่ะ ใช่ค่ะ พี่ชัญญ่านะคะ ก็คือตั้งแต่แรกเนี่ยที่เจอกัน ย่าก็รู้สึกว่าพี่ชัญญ่าเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไร มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความแบบว่าสุขุม แล้วก็มีความชิลๆอยู่ในตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอได้มารู้จักกันมากขึ้น พอใช้เวลาอยู่ด้วยกัน ยี่สิบ วันที่เกาะกันมากขึ้น เราก็ได้เห็นว่าแบบอุ้ยพี่เราก็มีมุมน่ารัก มีมุมเหมือนเด็กแบบห่อตัวเป็นเกี๊ยว ชอบผ้าห่มแบบ fluffy fluffy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบมีมุมอ้อน มีมุมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ
เออ
ทำให้เรารู้สึกว่าคลิกกันมากขึ้น แล้วก็สนิทกันมากขึ้นค่ะ
ไหนมียี่สิบวันมันต้องมีเรื่องเมาสิมัน
โอ้ย
เอาน้องก่อนเลยเดี๋ยวให้พี่ค่อยๆคิด
โอ้ย
น้องยังไงดีน้องเมาพี่หน่อย้สิ
โอ จริงๆมีแต่ความน่ารักค่ะ แล้วก็ความที่พี่แบบเอ็นดูน้องเสมอ
อืม
แบบหนูก็ดีใจที่แบบว่าพี่เขาคอยดูแลหนู แบบว่าเวลาหนูเปิดก๊อก เปิดก๊อกหมายความว่าเวลาหนูที่แบบตื่นเต้นร้อนเหงื่อแตกอย่างเงี้ยพี่เขาก็จะแบบรู้แล้วว่าเอ้ยหนูไหวไหมหนูอะไรไหมพี่เขาก็จะคอย
อ้าว
take care เอายื่นทิชชู่มาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ แล้วก็ในหลาย ๆ เรื่องแบบเป็นพี่ที่แบบให้คำแนะนำที่น่ารักมากดีมาก
สัญญาละ
<laughs> ก็ในแบบยี่สิบวันอะโดยเฉพาะในเกาะนะคะยี่สิบวันนี้ก็แบบเหมือนแบบอยู่ด้วยกันจริงๆได้นอนห้องเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ใช่
ได้ทำกิจกรรมร่วมกันแล้วก็รู้นิสัยกันแบบจริงๆแล้วแบบคืออุ่นใจที่แบบมีน้องเป็น partner มากๆใช่แบบน้องน่ารักสดใสเหมือนเป็นความสดใสในชีวิต <laughs> อีก part หนึ่งได้เลยใช่
ค่ะ
ดีใจที่ได้ take care น้องคนนี้
ครับ
แต่ว่าดูคุณแบบว่า relax ขึ้นจากเดิมนะใช่ไหมพี่เขาดู
<laughs> ใช่
relax ขึ้น
ใช
ค่ะใช่
่
ดูแบบคุณแบบ
ค่ะ
happy มากในการทำงานว่ามันมีความสุขมากกับการได้ทำงานด้วยกัน
อ่าใช่ relax ขึ้นเยอะเลยแบบ
อืม
เอย่าก็ช่วยแบบ support เยอะมากเพราะว่าน้องอาจจะรู้แบบด้วยความที่เพิ่งมาด้านนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันก็อาจจะมีความตื่นเต้นแล้วก็เกรงบ้างน้องก็ช่วย
ค่ะ
support แล้วก็ให้กำลังใจเยอะมากจริงๆ
ค่ะพี่ๆก็เหมือนกันค่ะ
อ่า
ก็ support หนูเหมือนกันในเรื่องแบบว่า อ่า เรื่องการถ่ายแบบเรื่องการอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็เป็นการที่แบบว่าแบ่งปันกันแลกประสบการณ์กัน
อืม
เรียกว่าตอนนี้ก็คือแบบว่าราบรื่นแต่ว่ามันต้องมีการแบบเราก็ต้องมีจุดงอนง้อกันบ้างเคยมีงอนพี่บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มีไหม
ยังนะ ไม่มีเลยค่ะ ส่วนมากก็จะมีแต่แบบว่าการเว้น space ให้กันมากกว่า
อ่าใช่
ใช
เหมือนจะรู้จะรู้จังหวะว่าแบบเหมือนที่เล่าให้ฟังว่าแบบว่าตอนนี้เริ่มแบบ
่
energy หมดแล้วนะแบตแบตจะหมดแล้วนะก็จะต่างคนต่างรู้ว่าโอเคเริ่มเหม่อลอยแล้วนะงั้น
ใช่ Low battery <chuckles>
เอองั้นพี่ก็จะไม่แบบไม่แบบเล่นเยอะมากให้พักผ่อนอะไรอย่างงี้ใช่
ใช่หนูก็เหมือนกันค่ะ
น้องก็จะรู้ใช่อืม
ใช่ ว่าช่วงเวลาไหนที่แบบว่า อ่า เราควรที่จะปล่อยให้พี่เขาแบบว่ามีเวลาส่วนตัวบ้าง
ได้พักผ่อนใช
ได้พักผ่อน่บ้าง
อืม
สุดท้ายแล้วอยากให้ทั้งคู่อะฝากเป็นกำลังใจให้คู่เราหน่อยซีวีกับไข่มุก
อ่
อ้อน
ค่ะ
า
แฟนๆหน่อยอ้อนหมามีหน่อยเร็ว
ว้า ยเราก็อ้อนไม่ค่อยเก่งซะด้วย
งั้นอันอันเอาตัวอย่างก่อนอ่าส่ง
ส่งตัวแทนอ่าส่งตัวแทน
อ่า
ตัวแทน
กัน
ส่งส่งตัวแทนนะคะ
เราไม่ได้การส่งตัวแทนเราจะให้น้องทำก่อน
ถูกต้อง
ได้ค่ะ
เออ
<laughs> เดี๋ยวเรากลับวาง
ค่ะ <laughs> ก็ขอฝากต้องรักมหาสมุทร Love Sea The Series ด้วยนะคะ แล้วก็ขอฝากคู่น้องไข่มุก แล้วก็พี่วีวีไว้ในอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ คิดว่าทุกคนน่าจะได้ตกหลุมรักกับห้วงความรักของพวกเรา ความสดใสของพวกเราในเรื่องนี้แน่นอนค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ค่ะก็ฝากเรื่องนี้ด้วยนะคะ ต้องรักมหาสมุทร Love Sea The Series นะคะ แล้วก็คู่เราสองคนนะคะ ก็คือ
อืม
วีวีและไข่มุกนะคะ ก็ให้สามคำก็คือ sweet like sugar นะคะ
ว้าว
ก็จะได้เห็นความหวานของเราทั้งสอง
<laughs>
แล้วก็ปนๆกับความแบบ
ความแกล้งๆซนๆ
แกล้งกันบ้างด้วยความเอ็นดู และก็ความรักค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ฝากด้วยนะคะ
<laughs>
อินเสิร์ตค่ะ